ปาดแม่อะไรนะ วันนี้ได้อะไรมาแจกลูกๆอีกแล้ว โอ้ใช่ ของหวาน
นี่
ปาด มีน้ำแข็งพร้อม
ใส่ชาเขียวมันอยู่ข้างล่าง
น้ำหวานน้ำผลไม้เหรอ
น้ำวิ
ปาดหลายอย่างเลย จากไหนคะแม่
อันนี้แม่บ่ฮู้เลยบ่ไปใส่
อันนี้บ่ฮู้เพราะว่าเพิ่นเอามาบุบเลย
จ้าเพิ่นเอามาบ่เพิ่นยกเข้ามาตั้ง
เบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ มันจังคู่กันมันจังคู่กัน คู่กันบ่ ใส่ โอ้ ป้าดีเด้นี่ น้องแซ่ค่ะ เจ้าของผลงานเพลง
แม่นครับผม
เพลงหยังล่ะ
นุ่นต้องลมครับผม
นุ่นต้องลมปาด ฝากพี่น้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องพร้อม
แม่นครับ
อยู่ที่ช่องทางการติดตาม
ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย11ครับ
แล้วก็แฟนเพจของน้องแซกพร้อมแล้วก็เพจคณะพร้อม
แม่นครับทางเพจคณะพร้อมครับ
โอ้ยแม่เก่าดีแท้ แม่ตัวดีแม่ พ่อเล่นอยู่วัดมื่อนี่บักหลาว่าเอาน้ำหวานเพียพี่น้องน้ำหวาน น้องเม่นอย่ากินหลายมันจะอ้วน
ผมเอาไปกินผมกินเครื่องแก้วเท่านั้นล่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะแจ็ค นี่เด้พี่น้องนางเอก MV อันนี้แม่น้องบีปาลาวีบอกค่ะ
บ่ค่ะ
ไปแล้ว ขอบคุณน้ำหวานนะคะจากแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยเพื่อนเอามาให้น้องๆได้กินย่า จ๊อบทำไมเอาลายห่อจัง ใช่ไหม เชื่อได้ปะนี่ เดี๋ยว ไอ้ตั้มกับสิเฝ้าโพดดอกแม่เบิ้ง ถ้าล่องพื้นมาท่านเด็กเกียร์เนี่ย แช่ไปพี่น้องแช่ไปแช่ไปให้โลกรู้ว่าพระเอกต่ำเพิ่นเฝ้าซ้ำใด ไปแล้ว เราหยานเราบ่ท่านโม ขอบคุณนะคะ ข้างแก้วบอกว่าคาเฟ่ในซอย โอ้ เอาหรือยังนะได้ไป เอาน้ำยังอาจารย์
ผมก็ไม่รู้กันครับว่ามีน้ำอย่างเนี้ย
เด่นโกโก้ป่ะนี่
น่าจะโกโก้
เอาครับ มาเด้อมาเด้อ น้ำหวานเอาเยอะแยะเลยขอบพระคุณนะคะขอบคุณแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยทุกคนด้วย เจอกันนะครับ